ก็สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเทสตอกอีกแล้ว เป็นตอกคู่ใหม่ ของของผมนะครับ ตอกมหาเสน่ห์ อันนี้เป็นตอก ปลายคล้ายๆกับ เม็ดแตงบวกเม็ดข้าวสาร แล้วก็ช่วงกลางๆเส้นจะเป็นแบนๆ ก็จะมีหลายๆเสียง มีทั้งเสียงแก๊กๆๆๆเนี่ยคล้ายๆปวกหัวสั่นอยู่ทางปลายนี้ แล้วก็ เสียงปีกแมงอยู่กลางๆ ผสมผสานกันไป และส่วนผาที่ใช้คืนนี้ เอาของอาจารย์ออกมาใช้ครับ เป็นผายิงหนูของพระหนุ่มป่าซาง นี่ครับ ตัวนี้ยาวประมาณเจ็ดสิบเซนได้ คืนนี้ก็ ประมาณตอนนี้กี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มเนาะ ได้มาห้าตัว หนูเยอะนะครับ คืนนี้แต่ว่ามันเป็นป่ายะขนที่มันหนาจัด เอาไม่ได้ นี่ครับก็ได้ห้าตัว ได้ตัวโตๆมาสองตัวเหมือนกันวันนี้ นี่ครับ แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นหนูรุ่นๆ หนูครัว หนูพุก หนูติ้นต่ำอะไรเงี้ยนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานตอกมหาเสน่ห์ ไว้ด้วยครับ คลิปนี้ ผายิงหนูของผม ตอนนี้ไม่มี หมดขายหมด <laughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวผาให้ดูอีกทีนึงครับ ผายิงหนูนรินทร์ ยาวแปดสิบเซนตอนนี้ครับ มียาวแปดสิบ ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า เซน ตอนนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท วันนี้ไม่มีมาให้ดู วันนี้มีมาแค่ตอกอย่างเดียว วันนี้ตอกก็ ตอกเนื้อ สามร้อยห้าสิบ บาท ตอกติวราคา ห้าร้อย บาท แต่อันนี้เป็นตอกทำมาพิเศษทำไว้ใช้เอง ก็ฝากผลงานกันไว้ด้วยครับ ทั้งปืนผายิงหนู ปืนผาสั่นตอกนะครับ แล้วก็ตอกสั่นหนู ตอกเนื้อ สามร้อยห้าสิบ ตอกติว ห้าร้อย แล้วก็ผายิงหนู หนึ่งพันสามร้อย ราคาเดียวแถมหนึ่งลูกครับ แถมไปให้หนึ่งลูก แต่ถ้าเป็นชุด ผายิงหนูหนึ่งตัว แล้วก็ตอกเนื้อหนึ่งคู่ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท พร้อมยิงนะครับ พร้อมล่าเลย โอเคครับผม ฝากผลงานกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรก นี่ครับ ตอกเป็นตอกคู่ใหม่ครับ เป็นตอก คล้ายๆกับ เม็ดแตง เม็ดข้าวสารอะไรเงี้ยครับ ปนๆกัน แต่ส่วนเส้นเป็นเส้นเส้นแบนนะ นี่ครับ ตอกน้ำดินนั่นแหละ ส่วนผาวันนี้ วันนี้ใช้ผาของพันหนุ่มป่าซาง ผาของผม ไม่ทันขายหมด <laughs> นี่ครับมาดูดูตัวหนูกันนี่ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดการแป๊บนึงครับ อันนี้แต้มที่สองครับ ต่อคู่เดิมครับ มหาเสน่ห์นรินทร์ นี่นะครับ คู่ที่บอกว่าปลายมันเป็น คล้ายๆเม็ดแตง บวกเม็ดข้าวสาร บวกเส้นแบนๆ หลายๆอย่างครับผสมผสานกัน ให้มันเกิดได้หลายเสียง ทั้งเสียงปวกหัวสั่น ทั้งเสียงปีกแมลง ทั้งเสียงเคาะ เสียงอะไรหลายๆอย่างเนาะ นี่ครับตัวหนู ผาที่ใช้คืนนี้ก็เหมือนเดิม ผาหนุ่มป่าซาง อันนี้แต้มที่สองแล้วเนาะ เดี๋ยวรอชมกัน ตัวต่อไป ครับผม แต้มที่สามครับผม เป็นหนูพุก แต่ก็ตัวสวยเหมือนกันครับนี่ ก็ต่อก็คู่เดิมครับ มหาเสน่ห์ของนรินทร์ ตอกเนื้อสามร้อยห้าสิบบาท ตอกติวราคาห้าร้อยบาทครับ แต่อันนี้ทำเป็นพิเศษทำไม่ใช้เองครับ หลายๆอย่างผสมผสานกันทั้งเม็ดแตง ทั้งเม็ดข้าวสาร ทั้งเส้นแบน หลายๆอย่างครับ ปนๆกันมา ลองดูครับ เสียงมันจะเป็นยังไง โอเคครับผม แต้มสามแล้ว อันนี้เป็นแต้มที่ห้าครับ แต้มที่สี่ไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้นี้ เป็นหนูพุก กินต่ำ เข้าไวออกไว ยิงให้ไวครับตัวนี้ เป็นหนูที่เปรียวมากครับ หนูพุก เข้าง่ายมาก และก็ออกไวมาก